อบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ ผ่าน DLT e-Learning เสร็จไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์แบบเร่งด่วน เสร็จเร็วทันใจภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถนำผลไปยื่นที่ขนส่ง เพื่อดำเนินต่อใบขับขี่ได้เลยครับ การอบรมเพื่อต่อใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับผ่านระบบออนไลน์ DLT e-Learning ของกรมขนส่งทางบกสำหรับต่อใบขับขี่ล่วงหน้าก่อนวันสิ้นอายุไม่เกิน เก้าสิบ วัน หรือกรณีใบขับขี่สิ้นอายุไปแล้วไม่เกิน หนึ่ง ปี โดยใช้เวลาอบรมทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนกรณีใบขับขี่สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป จะใช้เวลาในการอบรมทั้งสิ้น สอง ชั่วโมง และจะต้องทำการเข้าทดสอบข้อเขียน หรือขับรถเพิ่มเติมแล้วแต่กรณีนะครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ขั้นตอนการอบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ผ่าน DLT e-Learning มีดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท DLT e-learning ดอท คอม เพื่อทำการลงทะเบียนออนไลน์ใบขับขี่ออนไลน์ โดยเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ เป็นเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกสำหรับให้ผู้ที่ต้องการเข้าอบรมใบขับขี่ออนไลน์ โดยระบบการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถนั้น มีให้เลือกลงทะเบียนสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ เพื่อทำการต่อทะเบียน ซึ่งผลการอบรมออนไลน์นะครับ จะมีอายุ หก เดือน นับจากวันที่ผ่านการอบรม สอง ระบุข้อมูลเพื่ออบรมใบขับขี่ออนไลน์ให้ครบถ้วน สำหรับข้อมูลในส่วนนี้นะครับ กรมขนส่งทางบกจำเป็นต้องขอรายละเอียดที่ครบถ้วน ทั้งเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ รวมถึงวันเดือนปีเกิด เพื่อทำการยืนยันรายละเอียดของผู้เข้าอบรมใบขับขี่ครับ สาม เลือกการอบรมใบขับขี่ออนไลน์ตามใบอนุญาตขับรถที่ต้องการต่ออายุ ในการอบรมใบขับขี่ออนไลน์ใบอนุญาตขับรถนะครับ มีให้เลือกสามประเภทด้วยกัน ดังนี้ครับ หนึ่ง ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถสามล้อ โดยมีระยะเวลาในการอบรม หนึ่ง ชั่วโมงครับ สอง ใบอนุญาตขับรถขนส่ง โดยมีระยะเวลาการอบรม สอง ชั่วโมงครับ สาม ใบอนุญาตขับรถสาธารณะ มีระยะเวลาอบรม สาม ชั่วโมงครับ ซึ่งการอบรมใบขับขี่นั้นจำเป็นต้องเลือกให้ถูกต้องกับประเภทอบรมที่ต้องการด้วยนะครับ สี่ เลือกหัวข้อแบบทดสอบก่อนอบรม เพื่อเข้ารับการอบรมใบขับขี่ออนไลน์ ก่อนการอบรมใบขับขี่ออนไลน์นั้นนะครับจำเป็นจะต้องทำการทดสอบก่อนอบรม เพื่อให้ผู้อบรมนะครับทราบความรู้พื้นฐานของตนเองว่ามีความรู้เกี่ยวกับการขับขี่และการใช้รถใช้ถนนอย่างไร ห้า ตอบคำถามแบบทดสอบก่อนอบรมออนไลน์ การทำแบบทดสอบก่อนอบรมใบขับขี่นะครับ จะมีคำถามและมีช้อยคำตอบให้เลือกข้อที่ถูกที่สุด ซึ่งคำถามจากแบบทดสอบก่อนอบรมนะครับ จะมีจำนวน สาม ข้อ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จ กดส่งข้อสอบและกดไปขั้นตอนต่อไปครับ หก ดูวิดีโอการอบรมใบขับขี่ออนไลน์การขับรถให้จบ ให้ดูวิดีโอการอบรมใบขับขี่ผ่านระบบออนไลน์จนครบจำนวนชั่วโมง หากรับชมวิดีโอไม่จบหรือปิดหน้าเว็บไซต์ก่อน หรือไม่ได้กรอกข้อมูลยืนยัน จำเป็นที่จะต้องเริ่มรับชมวิดีโอใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับ เจ็ด ตอบคำถามแบบทดสอบหลังอบรมใบขับขี่ออนไลน์ เมื่อดูวิดีโอการอบรมการขับรถผ่านระบบออนไลน์ครบถ้วนแล้ว ให้ตอบแบบทดสอบหลังอบรมให้ครบทุกข้อ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการประมวลผลว่าผ่านการทดสอบการอบรมใบขับขี่หรือไม่ครับ แปด บันทึกหน้าจอการอบรมใบขับขี่ออนไลน์เพื่อใช้เป็นหลักฐาน เมื่อผ่านการทดสอบแล้วนะครับ ระบบจะแจ้งผ่านการอบรมต่อใบอายุใบอนุญาตขับรถขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการบันทึกหน้าจอผลการอบรมใบขับขี่ เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำหรับการทำใบขับขี่ใบใหม่ครับ ทั้งนี้นะครับ ผลการอบรมจะมีอายุทั้งสิ้น เก้าสิบ วัน นับจากวันที่ผ่านการอบรม หลังจากอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือจองคิวเพื่อเข้าไปที่ขนส่ง เพื่อทำการทดสอบประสิทธิภาพและขั้นตอนอื่นๆต่อไปครับ ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
Getting back up, always stand tall, don't sweat it, I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic, I'm always working.